อยากเป็นที่รัก อยากได้รับความรัก อยากให้ใครสักคนมาสนใจเรา อันดับแรก เราต้องฝึกที่จะรักตัวเองก่อน ฝึกที่จะรักตัวเองให้เป็น ฝึกที่จะมองเห็นความงาม สวยงามในตัวของเราเอง มองหาสิ่งดีๆในตัวของเรา ในตัวของเราทุกคนค่ะ มีสิ่งที่ดีงาม อาจจะเป็นนิสัยนะคะ อาจจะเป็นอารมณ์นะคะ ลองนึกถึงสิ่งดีงามที่คุณเคยทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยช่วยใคร คุณอาจจะเป็นคนยิ้มง่าย คุณอาจจะเป็นคนที่ตลก ชอบ อ่า ชอบทำให้เพื่อนหัวเราะ คุณมีความสุขที่ได้ทำให้เพื่อนยิ้ม ฝึกมองหาสิ่งดีๆในตัวของคุณนะคะ แล้วก็ฝึกชื่นชมตัวเองนะคะ ถ้าตัวเราเองยังรู้สึกไม่ชื่นชมตัวเรา แล้วใครจะชื่นชมเรา ถ้าเราเองยังมองเห็นว่าเราไม่ดีพอ แล้วใครกันที่จะมองเห็นคุณงามและความดีในตัวเรา อันดับแรกเราจะต้องมองเห็นสิ่งนั้นในตัวของเราก่อน และเราทุกคนก็มีสิ่งดีงามในตัวเอง เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ตัว ง่ายๆเลยนะคะ ลองทำเวิร์กช็อปนี้โดยการใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักครู่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ นั่งในท่าที่ผ่อนคลายมากที่สุด อาจจะเปิดเพลงเบาๆ เพลงที่ช่วย ทำให้คุณช่วยผ่อนคลาย จากนั้นนำกระดาษและปากกาออกมาเขียน คุณงามและความดีของคุณนะคะ สิ่งดีๆในตัวคุณ คุณชอบอะไรในตัวเอง คุณรักอะไรในตัวเอง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของรูปร่างหน้าตา คุณรักอะไรในตัวเอง คุณอาจจะรักดวงตาของตัวเองนะ รักริมฝีปากของตัวเอง รักจมูกของตัวเอง รักผิวของตัวเอง หรืออะไรแบบนี้ รักรอยยิ้มของตัวเอง หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนพูดเก่ง คุณพูดกับใครแล้วทำให้คนที่ฟังมีความสุข คุณอาจจะชอบการพูดของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ตลก เวลาคุณทำอะไรแล้วเพื่อนๆหัวเราะ คุณทำให้เพื่อนยิ้มได้ คุณทำให้เพื่อนมีความสุขสนุกสนานนะคะ มองหาสิ่งดีๆในตัวคุณแล้วก็เขียนออกมาให้มากกว่า สิบเจ็ด ข้อ หรือใครจะเขียนมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ยี่สิบ ข้อ สามสิบ ห้าสิบ ร้อย ข้อเลยนะคะ ยิ่งคุณมองเห็นคุณงามและความดี คุณค่าในตัวของคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณมองเห็นความสวยงามในตัวของคุณมากเท่าไหร่ ผู้คนรอบข้างและคนอื่นๆ ก็จะมองเห็นคุณงามความดี คุณค่าของคุณมากเท่านั้น อยากจะเป็นที่รักของใคร เราต้องรักตัวเองก่อน เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองมากพอ รักทุกอย่างที่เราเป็น คนอื่นและคนรอบข้างก็จะรักเราเช่นเดียวกันค่ะ สนใจอยากเรียนรู้กฎแห่งการดึงดูด แล้วก็พลังจิตใต้สำนึก หรือกระบวนการโคชชิ่งต่างๆ สามารถติดตามครูได้ที่หน้าเพจ แอทไซน์ ครูนิกกี้นะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีสุดหัวใจ ดิฉัน ครูนิกกี้ทันทิตยาเลละหงษ์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ